โอ้ยเหลือหกนัดสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย PKM ด่วนไอ้สัตว์ ตัวถึกแล้วไง เอามันโอ้เออนั่นแหละนั่นแหละ ตาย อ่ะ ตายสอง ตายอีก ตายอีก ตายสาม ตาย นี่เหรอ ตายอีกหนึ่ง ตายอีก ตายอีก
แตกหนึ่งแล้วเร็วมาก
ตายสาม
เอามาแล้ว
ฝั่งโน้นตัว
สองลูก โอ้ยเหี้ยเอาเราเนี่ย
กระสุนยี่สิบนัด อวยสิบเอ็ดนัดแล้ว โอ้ยเหลือหกนัดสุดท้าย
ตัวตัวละสามนัด
เฮียโคตรน่าสงสารอ่ะ โอ้ยมันนอนยิงมันนอนยิงขากู ไอ้เหี้ยเอ้ยนอนยิงขากูเฉยเลย